สวัสดีครับ สวัสดีครับผมทักษิณเล็กดี.เอ็น.มวยไทยยิมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็เกือบเดือนนะครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สิทธิ์มนชัยครับ
อยู่ที่ลาดลี ใช่ไหม
กาญจนบุรีครับ
กาญจนบุรีมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างไฟต์นี้
ก็มี มนเทียนดาวประเสริฐแล้วก็ฝรั่งตัวใหญ่3-4ตัวครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกัน
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
16ครับ
เราสูงเท่าไหร่
174ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมากี่กิโลครับ
60
เ
68 69ครับ
รามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับผม
แล้ววันนี้เรามาเจอกับลุงกิจ
ครับผม
เคยเจอไหม
เคยครับ
กี่ครั้งแล้ว
ครั้งนี้
ครั้งหนึ่งเจอกันที่
บุรีรัมย์ครับ
เป็นไงบ้าง
ผมแพ้ครับ
ชนะเข้ามา
แพ้ครับผมแพ้ใช่ครับ
แพ้เข้ามาอ๋อวันนั้นไปพลาดตอนนั้นต่อยกันเวท
136ครับ
วันนี้ต่อยร้อยอ๋อเวทเดิม
36 ใช่ครับ
อ๋อวันนี้ให้แก้มือ
ใช่ครับ
แล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไรนะ
เขามวยฝีมือเหมือนกันแต่เหมือนแบบเขาช้ากว่าเราเขาก็เลยต้องเดินครับครับผม
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
เราก็ชกเหมือนเดิมครับเดินตั้งในสู้ครับ
ก็ตามสไตล์เราเนาะ
ครับผม
แล้วไฟล์ล่าสุดก่อนจะมาต่อยไฟล์นี้เราต่อยไว้ที่
ที่รังสิตครับ
รังสิตวันนั้นเราเจอกับ
หลังข่าวครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะหลังขาวมาวันนั้นเวทเท่าไหร่กับหลังขาว
137ครับ
อ๋อสูงกว่าปอนด์หนึ่งวันนี้ลงมาปอนด์หนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วคิดว่าวันนี้ถ้าเข้าไปสอบนี่น้ำหนักมาเกินหรือมาขาด
ยังไม่ได้สอบเลยครับเพิ่งมาถึง
คิดว่าถ้าคิดว่า
ก็ช่างมาก็เกินตอนนี้เยอะครับ
แต่ถ้าเข้าไปนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นไงแต่คิดว่ามาสบายๆแน่นอน
ครับผม ครับครับผม ครับผม
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับ
100% เนาะสมบูรณ์แข็งแรงเรียกว่าเย็นนี้พร้อมปะทะกันได้เลย
ครับผม ใช่ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆนี่ทั้งหมดกี่ร้อย
ไม่จำไม่ได้
หลักร้อยขึ้น
ใช่ครับ
เราคนจังหวัด
ปาจีนครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากแฟนมวยชาวปาจีนเป็นกำลังใจผมครับเย็นนี้ก็จะทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด
ครับขอบคุณมากน้องชายครับ